ตอนเมืองแห่งผีและความทรงจำในวันฮาโลวีน
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองเล็กในชนบท วันฮาโลวีนคือวันที่เด็กๆทุกคนรอคอย
Trick or treat หลอกหรือเลี้ยง ฮ่าฮ่า
ยกเว้นเควิน เด็กชายวัย สิบสอง ผู้ชอบเล่นเกมมากๆ ต่างจากน้องสาวที่ชอบเรื่องผี เควินนั่งอยู่หน้าบ้าน มือถือในมือ สายตาไม่ละจากจอ ในขณะที่น้องสาวของเขา ลิลลี่ วัยแปดขวบ หมุนตัวไปรอบๆสนามหญ้าด้วยความตื่นเต้น
หมวกแม่มดสีม่วง
พี่เควิน เราไปขอขนมกันเถอะ วันนี้ทุกบ้านแต่งโคมฟักทองสวยมากๆเลยค่ะ ผีน่ะ ไม่มีจริงหรอก ไร้สาระมากๆเลย ลิลลี่ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะนั่งลงข้างๆพี่ชาย เธอพูดเสียงแผ่วแต่จริงจัง แม่บอกว่าวันฮาโลวีน คือวันที่โลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณจะขนานกัน พี่ไม่อยากรู้หรอว่าคนที่ลุงแจ็คพูดถึงอาจกลับมาจริงๆ เควินถอนหายใจ ลุงแจ็คนั่นหรอ คนที่บอกว่าภรรยาตายไปแล้ว แต่จะกลับมาทุกปีในวันฮาโลวีน ไม่มีจริงหรอก ไร้สาระมากๆเลย แต่ลิลลี่ก็ยังยิ้ม ถึงไม่มีใครเชื่อ หนูก็อยากดูเห็นกับตานะ หนูเชื่อนะ เย็นวันนั้น ทั้งคู่เดินไปสุดถนนหินกรวด เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังกรอบแกรบ บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางหมอกหนาๆ หน้าบ้านแขวนโคมฟักทองเรืองแสงสีทองอ่อน ที่ประตูมีชายชราผมขาวนั่งเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน สวัสดี หนูน้อยมาขอขนมกันเหรอ ลุงแจ็คยิ้ม เสียงอบอุ่นแต่เศร้าลึก ภายในบ้านลุงแจ็คมีกลิ่นชาแอปเปิ้ลและเสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอกติ๊กตอก บนเตาผิงมีรูปหญิงสาวยิ้มอ่อนในกรอบไม้เก่า เควินถามขึ้น
นั่นคือคุณเอลล่าภรรยาคุณลุงหรอครับ
ลุงแจ็คพยักหน้า ดวงตาแวววาว ทุกคืนฮาโลวีน เธอจะกลับมา ฉันจะจุดเทียนรอเธอเสมอ เควินถาม ลุงแน่ใจเหรอครับ ว่ามันไม่ใช่แค่ฝัน ชายชรามองหน้าเขา บางสิ่งต้องเชื่อก่อนถึงจะเห็นนะ เจ้าหนูน้อย ลิลลี่หันไปทางพี่ชาย เห็นแววบางอย่างในดวงตาเขาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่เริ่มสงสัยว่าคืนนี้ อาจมีบางอย่างมากกว่าคำว่าเรื่องเล่า
คืนนั้น ลุงแจ็คชวนเด็กสองพี่น้องนั่งรอบโต๊ะไม้เก่า ข้างมือของเขาคือกล่องไม้ใบเล็ก และเทียนแท่งหนึ่งสลักคำว่าเอลล่า ลุงแจ็คเปิดกล่องและเล่าถึงธรรมเนียมวันฮาโลวีนโบราณของหมู่บ้าน หนึ่งปีหนึ่งคืน ประตูจะเปิด หากความทรงจำยังสว่าง สำหรับลุงแจ็ค สัญญานั้นคือสัญญาของเอลล่าภรรยาของเขาที่จากไป เขาจุดเทียนนี้ทุกปีเพื่อให้เธอหาแสงกลับมาได้ ลิลลี่ถามว่า คืนนี้เราจะทำให้แสงสว่างกว่าทุกปีได้ไหมคะ ลุงแจ็คบอกว่าได้ ถ้าพวกเขายอมช่วยทำสามอย่างให้ครบ ซึ่งเป็นโจทย์ของหัวใจ ข้อแรก แกะรอยยิ้มฟักทองให้เหมือนรอยยิ้มของคนที่เราคิดถึงที่สุด เควินจัดวางฟักทอง ลิลลี่วาดรอยยิ้มโค้งกว้างแบบที่แม่ชอบ ข้อ สอง เล่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไม่เคยกล้าบอกใคร ลิลลี่เล่าว่าเธอแอบซ่อนการ์ดอวยพรให้พ่อผู้จากไป และร้องไห้กลัวพ่อหาไม่เจอ ลุงแจ็คยิ้มทั้งน้ำตา ไฟชอบความจริง แล้วหยิบไม้ขีดขึ้นมาหนึ่งก้าน เมื่อเข็มสั้นแตะขอบจานลุงจุดไม้ขีด เปลวไฟสีอำพันแตกปลายไส้เทียน นาฬิกาเก่าดังขึ้นหนึ่งครั้ง จากนั้นเงียบสนิท ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งลอดใต้ประตูเข้ามา กระดาษพับในกล่องไม้พลิกตัวเอง ลิลลี่คว้ามาเปิด ข้างในมีประโยคภาษาเก่าที่อ่านออกง่าย เมื่อความทรงจำสว่าง ประตูย่อมจำแสงนั้นได้ ขอบเปลวไฟของเทียนขยายเป็นวงกลมบางๆ ลอยเหนือไส้เทียน ลุงแจ็คพูดขึ้น ถ้าพวกหนูอยากรู้ว่าฮาโลวีนคืออะไรจริงๆ คืนนี้เราไปด้วยกัน ลุงแจ็คหันมาหาเด็กทั้งสองด้วยเสียงที่มั่นคง ประตูบ้านเปิดออก แสงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนไฟนำทาง พวกเขาก้าวตามลงสู่ถนนที่คุ้นเคย ซึ่งค่อยๆ แปรเปลี่ยน ก้อนกรวดกลายเป็นแผ่นหินที่มีลายนูนแปลกประหลาด หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกำลังเผยบันไดลับสู่บางอย่างข้างใต้ กลิ่นของความทรงจำลอยมา วงแหวนแสงพาพวกเขามาถึงปลายทางของถนน ซุ้มประตูหินที่ไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อน ด้านบนสลักตัวอักษรโค้งที่อ่านออก สเปกตร้าโพลิส
โลกเดิมอยู่ข้างหลัง โลกใหม่อยู่ข้างหน้า เทียนเอลล่ายังคงนิ่ง และหัวใจของเด็กทั้งสองตื่นเต้นพร้อมจะก้าวผ่านประตู พร้อมจะรู้ว่าความจริงกำลังจะเผยด้วยสายตาของตัวเองในอีกไม่กี่ก้าว
ทันทีที่ลิลลี่ เควิน และลุงแจ็คก้าวผ่านประตูหิน ทุกอย่างตรงหน้าก็เปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที กลับกลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟหลากสี มีเสียงดนตรีประหลาดลอยมา เหมือนงานเทศกาลไม่มีวันจบ และสิ่งที่ทำให้ทั้งสองอ้าปากค้างมากที่สุดก็คือ ผีเต็มเมือง แต่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสักนิดเดียว ผีไทยตัวแรกที่วิ่งมาทักคือ แม่นาค ผมยาวสวย ใส่สไบสีอ่อน ยิ้มให้เด็กๆอย่างอ่อนโยน ต่อด้วยผีกระสือ ลอยมาทักทาย สวัสดี ลุงแจ็ค เจอกันอีกแล้วนะ ผีกระหัง บินโฉบไปโฉบมาดูแล้วไม่น่ากลัวเลย ผีปอบกำลังกินขนมสายไหมสีชมพู และผีเปรตสูงยาวแบบนางแบบ โบกมือทักทายอย่างน่ารัก ลิลลี่ตาลุกวาว พี่เควิน ผีไทยน่ารักอะยังไม่ทันได้ตั้งตัว ผีญี่ปุ่นก็เดินเข้ามาแบบเท่ๆ ผีกะปะ หาบแตงกวาพวงใหญ่แจกเด็กๆ ยูกิอันนะ สร้างหิมะรูปหัวใจดูน่ารัก เทนงู บินลอยไปลอยมาผ่านหัวเควิน คาซาโอบาเกะ หมุนตัวโชว์ และโอคิกุ จากตำนานบ่อน้ำ กลับยื่นแจกแผ่นเกมให้เควินแทน เควินอึ้ง ฮะ ผีแจกเกมเนี่ยนะ
ยังไม่จบ ผีตัวอื่นๆมาครบชุดแบบฮอลลีวูด แวมไพร์ในสูทเนี้ยบถือแก้วน้ำองุ่น มัมมี่ซ้อมผ้าพันรอบตัวไม่หยุด หัวฟักทองแจ็คโอแลนเทิร์นกระโดดดึงดึง
ผีหัวกะโหลก ถือบอลมาชวนเตะ
Ghost Chef ผีทำอาหารชวนชิมคุกกี้รูปโครงกระดูก ผีน้อยแคสเปอร์มาทักทาย ผีแม่ชี
ผีไร้หน้าคาโอนาชิ
ผีจีนตามมาติดๆ เจียงสือกระโดดไปไปมามา ผีชุดฮั่นฟูเต้นรำงดงาม จอมยุทธวิญญาณโชว์เพลงดาบประกายแสง กวนอูวิญญาณเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามแต่ยิ้มใจดี ทั้งเมืองเหมือนสวนสนุกสำหรับผีและมนุษย์ ทุกคนดูสนุกสนาน ไม่มีใครคิดจะแกล้งหรือทำให้กลัวเลยสักนิด ลิลลี่หมุนตัวไปรอบๆ ฮาโลวีนแบบนี้หนูอยากอยู่ทุกวันเลย เควินถึงกับเก็บมือถือใส่กระเป๋า เพราะโลกตรงหน้าน่าสนใจกว่าเกมไหนๆ แต่ในความสนุกนั้น ลุงแจ็คกลับมองลึกเข้าไปในเมืองด้วยสีหน้าจริงจัง เขารู้ดีว่าสเปกตาโพลิสไม่ได้เปิดประตูต้อนรับใครง่ายๆ ลิลลี่วิ่งกลับมาคว้ามือเขา ลุงแจ็ค เราไปเดินต่อกันเถอะ ลุงพยักหน้า แต่ในหัวกลับมีคำถามเดียว ประตูนี้เปิดเพราะลุงเชื่อ หรือเพราะบางอย่างเรียกเด็กสองคนนี้ให้มาที่นี่
แสงสีส้มจากเทียนเอลล่ายังคงลอยนำหน้าอยู่เสมอ
ราวกับรู้เส้นทางทั้งหมดอยู่แล้ว การผจญภัยในเมืองแห่งผีเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เมื่อแสงเทียนเอลล่าค่อยๆลอยต่ำลงและหยุดกลางลานกว้างของเมือง เมืองแห่งผีเริ่มเงียบ เสียงดนตรีผีจากมุมเมืองดับลงทีละจังหวะ แสงเทียนแผ่เป็นวงกลมรอบเท้าของทั้งสามคน ก่อนจะแยกออกเป็นสามเส้นทาง เส้นหนึ่งส่องไปทางลุงแจ็ค อีกสองเส้นพุ่งไปทางเด็กพี่น้อง ลิลลี่มองหน้าพี่ชาย พี่เควิน ดูสิ มันพาเราไปคนละทาง เควินพยักหน้า แสงอบอุ่นนั้นดูไม่อันตรายเลย พวกเขาเดินตามแสงนั้นไป ลุงแจ็คเดินไปตามเส้นแสงสีทองของตน เขาหยุดตรงหน้าสะพานเล็กที่ทอดไปยังสวนดอกไม้ในหมอก และที่ปลายสะพาน หญิงสาวในชุดเดรสลูกไม้สีขาวยืนอยู่ เธอหันกลับมา รอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนทุกครั้งที่เขาฝันถึง เอล เสียงของลุงอ่อนโยน เธอก้าวเข้ามา วางมือลงบนมือของลุงแจ็คอย่างนุ่มนวล น้ำตาของชายชราหยดแรกไหลออกมา เธอพูดเพียงว่า ฉันรอเธอทุกปีเลยนะแจ็ค ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกัน เขายิ้มสั่นๆ จะลืมได้ยังไง เธอคือทุกอย่างของฉัน แสงรอบตัวทั้งคู่สว่างขึ้น ทอประกายเหมือนเวลาหยุดนิ่ง มีเพียงความรักที่ยังเดินต่อ อีกฟากหนึ่ง ลิลลี่และเควิน เดินตามแสงของพวกเขาเข้าไปในตรอกเงียบๆ ลมเย็นพัดมาพร้อมกลิ่นดอกมะลิ กลิ่นที่คุ้นเคยเหลือเกิน ลิลลี่หยุดกระทันหัน พี่ ได้กลิ่นนี้ไหม เควินพยักหน้า หัวใจเต้นแรง จู่ๆแสงตรงหน้าก็เริ่มก่อตัวเป็นเงา เงานั้นขยายจนกลายเป็นร่างของชายหญิงคู่หนึ่ง พวกเขาไม่ได้ดูเหมือนผีเลย แต่เหมือนกับพ่อและแม่ที่พวกเขาคิดถึง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
พ่อ แม่ เสียงของเควินแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทั้งสองคนก็ยิ้มให้พร้อมกัน ลูกโตขึ้นมากเลยนะ เสียงพ่ออ่อนโยนอย่างที่เขาจำได้ไม่มีผิด ลิลลี่วิ่งเข้าไปกอด แม่คะ หนูคิดถึงแม่ทุกวันเลย หนูพยายามไม่ร้องไห้เพราะกลัวพี่เสียใจ พี่เควินเขาชอบทำเข้มแข็ง แต่หนูรู้ว่าเขาเศร้า แม่หัวเราะทั้งน้ำตา ลูกทั้งสองเก่งที่สุดแล้ว เควินกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เขาเอ่ยเสียงสั่น ผมขอโทษ ผมเคยโกรธที่พ่อจากไปเร็ว ผมโกรธแม่ที่ทิ้งผมไป ผมโกรธแม้กระทั่งตัวเองที่ช่วยใครไม่ได้ ลูกไม่ต้องขอโทษเลย เพราะเราทุกคนต่างมีสิ่งที่ยังไม่ทันได้พูด สิ่งที่สำคัญคือ พวกลูกยังรักกันก็เพียงพอแล้ว ลิลลี่เงยหน้าถามทั้งน้ำตา พ่อ แม่ หนูจะได้เจอพ่อแม่อีกไหม แม่ยิ้ม ตราบใดที่ลูกไม่ลืมแสงของความรักในใจ ประตูนี้จะเปิดเสมอ แม้จะไม่ใช่ฮาโลวีนก็ตาม แสงรอบตัวพวกเขาค่อยๆ จางลง เสียงของพ่อดังเบาๆ ดูแลกันนะลูก และอย่ากลัวที่จะมีความสุข เควินก้มหน้าร้องไห้ ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เขาปล่อยให้น้ำตาไหลโดยไม่ซ่อนมันไว้ แสงเทียนเอลล่ากลับมาลอยอยู่ตรงกลาง แสงมันอุ่นกว่าเดิม เหมือนรวบรวมความรักทั้งหมดไว้ในเปลวไฟเดียว ไม่ไกลจากตรงเควินและลิลลี่อยู่ ลุงแจ็คกับเอลล่ายังคงกอดกันอยู่ตรงสวนดอกไม้ รอยยิ้มของเขาเหมือนชายหนุ่มในวัย ยี่สิบ อีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นเห็นเด็กสองคน และพ่อแม่ของเด็กๆ มองด้วยดวงตาอ่อนโยน ลุงยิ้มให้ เห็นไหม บางสิ่งต้องเชื่อก่อนถึงจะได้เห็นจริงๆ เควินพยักหน้า ลุงพูดถูกครับ ผมจะไม่กลัวผีอีกแล้ว เพราะผีบางคนก็คือคนที่เรายังรัก แต่เขาอยู่คนละฝั่งของโลกเท่านั้นเอง
หลังจากแสงเทียนเอลล่าดับลงอย่างช้าๆ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทไปชั่วขณะ ลมอุ่นพัดแผ่วๆ เหมือนม่านเวลาใหม่กำลังเปิด และเมื่อเด็กทั้งสองลืมตาขึ้นอีกครั้ง พวกเขาไม่อยู่ในเมืองผีอีกต่อไป เบื้องหน้าเป็นหมู่บ้านเดิมที่พวกเขาเคยอยู่ แต่สวยงามกว่าที่เคยเห็น โคมฟักทองส่องแสงส้ม ไสวอยู่ทุกบ้าน ถนนหินกรวดสะท้อนแสงดาว ต้นไม้เล็กๆ ประดับด้วยริบบิ้นและขวดโหลไฟวิบวับ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังลั่น เหมือนทั้งหมู่บ้านกำลังฉลองคืนฮาโลวีนที่มีความสุขที่สุดในโลก พี่เควินดูสิ ลิลลี่ร้องตาโต เด็กๆมากมาย แต่งตัวเป็นผี แต่ไม่มีใครน่ากลัวเลย เด็กชายคนหนึ่งใส่ชุดมัมมี่ แต่ผ้าพันตัวหลุดร่วงทีละชั้น หัวเราะดังลั่น เด็กหญิงอีกคนแต่งเป็นแม่มดถือไม้กวาด แต่บินได้แค่ครึ่งเมตร จึงกลิ้งตกลงมากองกับเพื่อน เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกัน หน้าบ้านทุกหลังมีโต๊ะขนมยาว เต็มไปด้วยคัพเค้กช็อกโกแลตรูปหัวฟักทอง คุกกี้รูปผี และแก้วน้ำผลไม้สีม่วง ผู้ใหญ่ยืนยิ้มมองเด็กๆ แลกขนมกัน ไม่มีใครกลัว ไม่มีใครเศร้า และที่นั่น ตรงหน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง พ่อกับแม่ของเควินและลิลลี่กำลังยืนรออยู่ในชุดแฟนซีเช่นกัน พ่อแต่งเป็นแวมไพร์มีเขี้ยวปลอมติดปาก แม่แต่งเป็นเทพธิดาแห่งแสง ทั้งคู่หัวเราะเมื่อเห็นลูกๆวิ่งเข้าไปกอด พ่อช่วยทำโคมด้วย คืนนี้เราจะแขวนไว้หน้าบ้านให้สว่างที่สุดในหมู่บ้านเลย บ้านหลังเล็ก อบอวลด้วยกลิ่นซุปหวาน ฟักทองร้อนๆ และเสียงช้อนกระทบถ้วย ลิลลี่นั่งแต่งหมวกแม่มดให้ตรง ส่วนเควินช่วยพ่อแกะฟักทอง เขายิ้ม ทั้งที่มือเปื้อนเมล็ดฟักทองเต็มไปหมด ปีนี้พี่จะทำรอยยิ้มให้กว้างที่สุดเลย แม่หัวเราะเบาๆ อย่าลืมทำรูจมูกให้มันหายใจได้ด้วยนะลูก <laughs> เสียงหัวเราะของทั้งบ้านดังลอดออกไปถึงถนน เหมือนดนตรีที่ไม่มีวันจบ อีกมุมหนึ่ง ลุงแจ็คนั่งอยู่บนม้านั่งไม้หน้าบ้านของตน เอลลาภรรยาของเขานั่งอยู่ข้างๆ ถือถ้วยชาแอปเปิลในมือ พวกเขามองเด็กๆที่วิ่งขอขนมผ่านไป ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขสงบ เธอดูสิ ตอนนี้ไม่มีใครกลัวผีอีกแล้ว ความกลัวเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะได้ ลุงแจ็คยิ้ม ใช่ คืนนี้ทุกคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แม้เพียงคืนเดียวก็เพียงพอแล้ว กลางหมู่บ้านมีลานกว้างจัดงานเต้นรำ เด็กๆหมุนตัวตามเสียงดนตรี พ่อแม่จับมือลูกเต้นไปตามจังหวะ บางคนแต่งเป็นซอมบี้เต้นส่ายหัว บางคนเป็นเจ้าชายปีศาจทำท่าเท่ เสียงหัวเราะปนเสียงดนตรีจนแยกไม่ออก Trick or treat เสียงเด็กกลุ่มหนึ่งดังขึ้นหน้าบ้านของลุงแจ็ค เขาหัวเราะ เปิดประตูออกไปพร้อมยื่นถุงขนมให้ ขนมเยอะๆนะ อย่ากลัวผีลุงล่ะ เด็กๆตอบพร้อมกัน ไม่กลัวครับ ผีของลุงยิ้มใจดีออก
ดวงจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน แสงสีเงินส่องลงบนโคมฟักทองนับร้อย สะท้อนเป็นประกายระยิบระยับ ราวกับดวงดาวหล่นลงมาเล่นด้วย เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังไปจนถึงสุดทางถนน กลายเป็นเสียงขอบคุณจากหัวใจของทุกดวง ที่ยังเชื่อในปาฏิหาริย์เล็กๆ ที่ชื่อว่าฮาโลวีน จู่ๆ ลมเย็นพัดผ่านทั่วลาน เสียงระฆังในหมู่บ้านดังขึ้นอีกครั้ง แสงไฟจากโคมทุกดวงเริ่มสว่างขึ้นพร้อมกัน ร่างของพ่อแม่ค่อยๆ ละลายเป็นประกายแสงสีทอง ส่วนเอลล่า ยิ้มบางก่อนจางหายไปในอ้อมแขนของลุงแจ็ค ลาก่อนนะ ลูกของแม่ ลาก่อน เอลล่าของฉัน แสงสว่างวาบขึ้นทั่วท้องฟ้า นุ่มนวล แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เควินสะดุ้งตื่นในห้องนอน เสียงนาฬิกาดัง ติ๊ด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 เขาหันไปเห็นลิลลี่ ขยี้ตางวงเงียวอยู่ข้างๆ แสงเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามา พวกเขามองหน้ากันแล้วยิ้ม มันไม่ใช่ความฝัน กลิ่นข้าวต้ม ลอยมาแตะจมูก เสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกจากห้องครัว เด็กๆ ลงมากินข้าวได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย ป้าของพวกเขายืนยิ้มอยู่ข้างโต๊ะอาหาร มีถ้วยซุปฟักทองวางรออยู่สองถ้วย เควินกับลิลลี่ รีบแต่งตัวออกมานั่งกินข้าวด้วยกัน แสงแดดอุ่นลอดผ่านม่าน ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่หัวใจกลับรู้สึกสดชื่น ระหว่างทางไปโรงเรียน พวกเขาเดินผ่านบ้านไม้หลังเก่า หน้าบ้านนั้นมีชายชรากำลังรดน้ำต้นไม้ เขาเงยหน้ามายิ้มให้ ก่อนพูดประโยคสั้นๆ ที่ทำให้ทั้งสองหยุดฟัง อย่าลืมนะ บางสิ่ง ต้องเชื่อก่อน ถึงจะเห็น เขายิ้มให้ แล้วหันกลับไปดูแลต้นไม้ เควินกับลิลลี่หันมามองกัน ยิ้มแล้วเดินต่อไปข้างหน้า ในหัวใจที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความเชื่อ ที่ไม่มีวันดับลงในวันฮาโลวีน